ในเรื่องราวของพระสีวลี พระสีวลีนั้นท่านก็เป็นเอตทัคคะ ที่เลิศในทางผู้มีลาภมาก เรื่องราวของพระสีวลีนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก เพราะว่าท่านในช่วงที่ก่อนคลอดนั้น อยู่ในครรภ์ของพระมารดา นานถึง7ปี7เดือนและก็7วันด้วยกัน พระสีวลีนั้นท่านเป็นหนึ่งใน41ท่าน ที่เป็นเอตทัคคะ คือเป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศ เป็นผู้ยอดเยี่ยมที่สุดฝ่ายภิกษุ พระสีวลีนั้นท่านเป็นโอรส ของพระนางสุปปวาสา ซึ่งเป็นราชธิดาแห่งโกริยนคร ตั้งแต่ท่านจุติลงมา ถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระมารดา ก็ได้ทำให้ลาภสักการะเกิดขึ้นแก่พระมารดาเป็นจำนวนมาก พระสีวลีนั้นท่านอาศัยอยู่ในครรภ์ของพระมารดานานถึง7ปี7เดือนและก็7วันด้วยกัน ครั้นเมื่อใกล้จะประสูติกลับทำให้พระมารดานั้น ได้รับทุกขเวทนาอย่างมาก พระนางจึงขอให้พระสวามีนั้นไปกราบบังคมทูลขอพรจากพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ก็ตรัสประทานพรแก่พระนางว่า ขอให้พระนางสุปปวาสา พระราชธิดาแห่งพระเจ้ากรุงโกริยะ จงเป็นหญิงมีความสุขปราศจากโรคาพยาธิ ขอให้ประสูติพระราชโอรสผู้หาโรคมิได้เถิด และด้วยอำนาจแห่งพระพุทธานุภาพ ทุกขเวทนาของพระนางก็อันตรธานหายไป พระนางประสูติพระราชโอรสอย่างง่ายดาย ดุจน้ำที่ไหลออกจากหม้อ พระประยูรญาติทั้งหลายก็ได้ขนานพระนามพระราชโอรส ของพระนางสุปปวาสาว่าสีวลีกุมาร และเมื่อพระนางมีพระวรกายที่แข็งแรงดีแล้ว ก็มีความประสงค์ที่จะถวายมหาทาน ติดต่อกันเป็นเวลา7วัน จึงแจ้งความประสงค์แก่พระสวามี ให้ไปกราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เพื่อมารับมหาทาน หรืออาหารบิณฑบาตในพระราชนิเวศตลอด7วัน ในวันที่ถวายมหาทานนั้น สีวลีกุมารก็มีพระวรกายที่เข้มแข็ง ดุจกุมารผู้มีพระชนอายุ7พรรษา ได้ช่วยพระบิดาและพระมารดาจัดแจงกิจต่างๆ อย่างเช่นมีการนำกระบอกกรองน้ำมากรองน้ำดื่ม หรือถวายอาหารพระบรมศาสดา และหมู่พระภิกษุสงฆ์ แต่ในขณะที่สีวลีกุมารช่วยพระบิดาและพระมารดาอยู่นั้น ท่านพระสารีบุตรเถระ ท่านก็ได้สังเกตดูอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เกิดความรู้สึกพอใจในพระราชกุมารน้อยเป็นอย่างมาก ครั้นถึงวันที่7ซึ่งเป็นวันสุดท้าย พระเถระได้สนทนากับสีวลีกุมาร แล้วก็ชักชวนให้มาบวช สีวลีกุมารนั้นผู้มีจิตน้อมไปในการบวชอยู่แล้ว เมื่อพระเถระชักชวน จึงกราบทูลขออนุญาตจากพระบิดาและพระมารดา และเมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็ติดตามพระเถระไปยังพระอาราม พระสารีบุตรเถระผู้รับภาระเป็นพระอุปัชฌาย์ก็ได้สอนพระกรรมฐานเบื้องต้น ก็คือตะจะปัญจกะกรรมฐานทั้งห้าอันได้แก่เกสาผม โลมาขน นขา เล็บ ทันตา ฟัน และตะโจ หนัง ให้พิจารณาของทั้งห้าเหล่านี้ว่าเป็นของไม่งาม เป็นของสกปรก ไม่ควรเข้าไปยึดติดหลงไหลในสิ่งเหล่านี้ หลังจากที่สีวลีกุมารได้สดับพระกรรมฐานนั้นแล้ว ก็ได้นำไปพินิจพิจารณาในขณะที่กำลังจรดมีดโกนเพื่อโกนผม ครั้งแรกนั้นท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จรดมีดโกนลงครั้งที่สอง ท่านได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี จรดมีดโกนลงครั้งที่สาม ท่านได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และเมื่อโกนผมเสร็จ ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านอุปสมบทแล้วปรากฏว่า ท่านเป็นพุทธสาวกที่มีลาภสักการะจำนวนมาก ด้วยอำนาจบุญบารมีของท่านที่สั่งสมมา ลาภสักการะเหล่านี้ได้เผื่อแผ่ไปยังพระสงฆ์สาวกท่านอื่นๆด้วย แม้พระบรมศาสดา เมื่อทรงพาหมู่ภิกษุเสด็จทางไกลกันดาร ถ้ามีพระศิวลีร่วมเดินทางไปด้วย ความขาดแคลนอาหาร และที่พักอาศัยในระหว่างทาง ก็จะไม่เกิดขึ้นแก่หมู่ภิกษุสงฆ์ อย่างเช่นพระพุทธองค์และหมู่ภิกษุอาศัยบุญพระศิวลี คือในสมัยหนึ่งพระบรมศาสดา เสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวน500รูป เพื่อไปเยี่ยมพระเรวตะ ผู้เป็นน้องชายของพระสารีบุตรเถระ ซึ่งจำพรรษาอยู่ณป่าไม้ตะเคียน เมื่อเสด็จมาถึงทางสองแพร่งพระอานนทเถระ ได้กราบทูลสภาพหนทางว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเสด็จไปทางอ้อมระยะทาง60 โยชน์มีประชาชนอยู่อาศัยมาก พระภิกษุไม่ลำบากด้วยภิกขาจาร แต่ถ้าเสด็จไปทางลัดระยะทางประมาณ30 โยชน์ จะไม่มีประชาชนอยู่อาศัย มีสภาพเป็นป่าใหญ่ มีแต่อมนุษย์อยู่อาศัย พระภิกษุสงฆ์จะลำบากด้วยภิกขาจาร พระพุทธองค์ตรัสถามว่าดูก่อนอานนท์พระสีวลีมากับเราด้วยหรือไม่ พระอานนท์ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระสีวลีมากับเราด้วยพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ตรัสต่ออีกว่าดูก่อนอานนท์ถ้าอย่างนั้นก็จงไปทางลัดไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ด้วยอาหารบิณฑบาต เพราะเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในป่าระหว่างทาง จะจัดสถานที่พักและอาหารบิณฑบาตไว้ถวายพระสีวลีผู้เป็นที่เคารพนับถือของพวกตน เราทั้งหลายก็จะได้อาศัยบุญของพระสีวลีนั้นด้วย และนอกจากนี้พระสีวลีท่านยังได้รับยกย่องในทางผู้มีลาภมาก ด้วยอำนาจบุญที่ท่านพระสีวลีได้บำเพ็ญสั่งสมอบรมมาตั้งแต่อดีตชาติ เป็นปัจจัยส่งผลให้ท่านเจริญด้วยลาภสักการะ โดยมีเทพยดานาคครุฑและมนุษย์ทั้งหลาย นำมาถวายโดยมิได้ขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าท่านจะอยู่ในที่ใดๆในป่าในบ้านในน้ำหรือบนบกก็ตาม ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงประกาศให้ปรากฏในหมู่พุทธบริษัท ตรัสยกย่องท่านพระสีวลีในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีลาภมาก ก็นับว่าท่านพระสีวลีเถระ เป็นพระมหาสาวกอีกรูปหนึ่ง ที่ได้ช่วยกิจการพระศาสนา แบ่งเบาภาระของพระบรมศาสดาเป็นอย่างมาก ท่านดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธ์ปรินิพพาน นี่คือเรื่องราวของเอตทัคคะผู้ที่มีลาภมากพระสีวลีครับ